ทุกคนถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเซ็งกับความวุ่นวายในเมืองกรุง และอยากจะหนีไปชาร์จแบตที่ไหนสักแห่ง หนิงจะพาไปที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ ที่เนี่ยเป็นที่พักริมธารแล้วก็เห็นภูเขา ก็ไปนอนเล่นๆเพื่อชิลๆสักสองคืนนะคะ และวิธีการเดินทางก็ง่ายมาก เดี๋ยวหนิงจะพาไปนะคะว่า วิธีการเดินทางเดินยังไงบ้าง วันนี้เราเลือกบริการรถทัวร์นะคะที่เออหมอชิด และก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปตีตั๋วก่อน หนิงเลือกบริการของเอ่อรถทัวร์สายเพชรประเสริฐนะคะ เนื่องจากว่าที่เพชรประเสริฐเนี่ยมันเป็นสายเดียวที่ผ่านอำเภอด่านซ้ายนะคะ แล้วก็ใช้เวลานั่งรถเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ
และนี่ก็คือเพชรประเสริฐนะคะ คนแล้วเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบหก บาท อันนี้ก็คือไปลงที่ด่านซ้าย แล้วเอ่อที่เนี่ยรถที่หนิงจองมา เวลาจองตั๋วรถทัวร์เราต้องมาจ่ายเงินล่วงหน้า สอง ชั่วโมงนะคะ ต้องหรือไม่ก็คือต้องมารับตั๋วก่อนที่รถจะออก วันนี้รถออกเที่ยงใช่ปะเพราะฉะนั้นต้องมาถึงที่นี่ สิบ โมง แต่ว่าหนิงมา สิบเอ็ด โมง โชคดีตรงที่ว่า เออ วันนี้คนน่ะเดินทางน้อย แล้วก็ที่นั่งก็ยังว่างก็เลยไปได้ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวอะไรเงี้ย รถอาจจะเต็มต้องรักษาเวลานะมาให้ทัน อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นรถทัวร์เลยดีกว่านะคะ เธอดูดิ ฉันรู้สึกว่าที่ หมอชิดเนี่ยทำไมมันว่างจังวะสถานีบขสเนี่ยนะ คนไม่ค่อยมีเลยดูดิอ๋อนี่ขนาดแบบว่า วันเสาร์อาทิตย์เลยเนี่ยดูดิ เงียบมากเลยอ่ะ คนไปไหนกันหมดวะ หรือว่ามันไม่ใช่ช่วงแบบว่าเทศกาลท่องเที่ยวปะเกี่ยวไหม
และนี่ก็คือรถทัวร์ที่หนิงนั่งมานะคะ เป็นรถสองชั้นที่นั่งกว้างขวางมาก ระหว่างทางเนี่ยเขาก็มีน้ำกับขนมแจกให้ด้วยนะคะ หนิงเลือกนั่งในเวลาตอนเที่ยงนะคะ เพื่อไปถึงปลายทางเนี่ยตอนสองทุ่ม แล้วก็เลือกนั่งเบาะหน้าสุดเพื่อจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ในการทำคลิปค่ะ ที่นั่งก็กว้างขวางโอเคดี โชคดีที่คนน้อยนะคะ และเราก็มาถึงที่พักแล้ว จริงๆแล้วหนิงมาถึงที่เนี่ยสองทุ่มนะคะ แต่ว่าเออตอนกลางคืนมันมองอะไรไม่เห็นก็เลยขอรีวิวห้องพักในตอนเช้าแล้วกัน ที่นี่คือริมธารด่านซ้ายค่ะ แล้วก็อยู่กับใกล้ที่จอดรถทัวร์ด้วย ถ้าใครคิดอยากจะมาชาร์จแบตนี่บอกได้เลยว่าลงจากรถทัวร์แล้วเดินเข้าที่พักได้แบบง่ายสะดวกมากในเวลาเอ่อระยะทางประมาณสองร้อยเมตรเองนะคะ ห้องพักที่นี่ต้องบอกเลยว่าถูกสะอาดและดีนะคะ แล้ววิวเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ทุกห้องเนี่ยเราจะมองเห็นแบบเห็นวิว คือตื่นเช้ามาเนี่ยหนิงชอบบรรยากาศที่นี่อย่างมันเหมาะกับมาชาร์จแบตจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันเห็นวิว เห็นภูเขาลำธาร แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยจะเห็นหมอกเนี่ยโอ้โหล่องลอยเต็มภูเขาไปหมดเลยอ่ะ หรือใครที่ชอบไปเอ่อไหว้พระขอพรนะ ที่นี่ก็เหมาะมากค่ะ เพราะว่ามีวัดพระธาตุศรีสองรักนะคะ และวัดใกล้เคียงอีกเยอะเลยค่ะ
ก็ถ้าใครนะคะสนใจอยากที่จะมาพักริมธารด่านซ้ายโฮมสเตย์ก็ทักมาได้เลยเดี๋ยวหนิงจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างหรือไปที่เพจริมธารด่านซ้ายโฮมสเตย์ก็ได้นะคะ ที่นี่มีทั้งหมด แปด ห้อง ใครอยากจะมาเช่าเหมาทั้งหมด แปด ห้องก็ได้เลยนะคะ และบริเวณนี้นะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือแบบช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญนะนะห้องเต็มใช่ปะเขาก็เป็นลานกางเต็นท์นะทุกคนดูเนี่ย สามารถคือถ้าใครมีเต็นท์ก็เอามากางได้นะติดต่อกับ เจ้าของโฮมสเตย์เลยนะคะว่าเออมีเต็นท์มากางเนี่ยกางได้ไหมเพราะว่าที่นี่เขามีห้องน้ำรวมนะแล้วก็ที่เนี่ยเดินทางสะดวกมากทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ขับรถมาเองใช่ปะเอ่อนั่งรถทัวร์มาเนี่ยพอคุณลงรถทัวร์ปุ๊บ สามารถเดินเข้ามาที่โฮมสเตย์ได้เลยเดินประมาณสองร้อยเมตรไม่ไกลแล้วก็ไม่เปี่ยวนะคะคือที่เนี่ยมันอยู่ในเมืองอะแล้วก็ไม่ว่าคุณจะไปเซเว่นเซเว่นอันนี้ใกล้เซเว่นด้วยนะสะดวกสบายมากนะของกินก็เยอะเพราะว่าอยู่ในเมืองนะบริเวณนี้จะร้านอาหารใกล้กันหลายที่เลยนะคะ ก็โอเคนะจ๊ะทุกคนริมธารด่านซ้ายโฮมสเตย์ค่ะ